ทำไมเราจึงต้องทบเราจึงต้องใช้วิธีการวิเคราะห์ภาระงานนะครับทำไมองค์กรต่างๆจึงนิยมกันคำตอบก็คือเพราะมันดูข้อมูลสองอย่างมัน make sense มันดูข้อมูลปริมาณงานมันดูเวลาทำงานเนี่ยนะครับมัน make sense เวลาที่ผู้บริหารถามว่าเออตกลงมันมีงานมากหรือน้อยเนี่ยนะครับหรือมันใช้เวลาเท่าใดเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลในทางหนึ่งที่บอกอยู่แล้วตกลงเราต้องใช้คนมากน้อยเพียงใด นั่นเองนะฮะ อันที่สองเลยก็คือ เมื่อเรารู้เวลาทำงานเมื่อเรารู้ งานต่างๆที่จะต้องทำแล้วก็ปริมาณงานเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่า เราจะปรับปรุงงาน อะไรอย่างไรบ้าง นะครับเรารู้ปริมาณงานเท่ากับเราต้องรู้ว่ามีงานอะไรบ้างถูกต้องไหมครับเรารู้เวลาการทำงานเท่ากับเราต้องรู้ว่ามีขั้นตอน เราก็จะไปปรับปรุงขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับตามมาในท้ายที่สุดโดยเฉพาะฟังให้ดีนะครับโดยเฉพาะเมื่อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยบังคับใช้ ในในเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกห้าก็คือปีหน้าโน้นนะฮะ บังคับใช้แบบเต็มรูปแบบนะถ้าไม่เลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สิ่งที่สำคัญมากที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปเลยก็คือไอ้การปรับเปลี่ยน work instruction เนี่ยการปรับเปลี่ยนขั้นตอนหรือวิธีการปฏิบัติงานที่มันต้องสอดคล้องกับสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับผมคิดว่าเรื่อง พี ดี พี เอ น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกท่านน่าจะได้เรียนรู้และเชื่อว่าท่านน่าจะได้เรียนรู้อยู่แล้วล่ะก็มาคุยให้ฟังว่า เวลาเรามองเรื่องในเรื่องหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบ stand alone หรอกมันจะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันผมยกตัวอย่างนะเช่น ถ้าท่านจะไปทำ พี ดี พี เอ ไป implement ในองค์กรของท่าน ท่านจะต้องรู้ว่าในองค์กรของท่านมีงานอะไรบ้าง และท่านจะรู้ว่าองค์กรของท่านมีงานอะไรบ้างที่ต้องทำเนี่ยนะครับท่านก็ได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์งานไง การวิเคราะห์งานหรือ work work workload analysis เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยให้ท่านรู้เลยว่ามันมีงานอะไรบ้างที่ต้องทำนะครับแล้วรู้ด้วยซ้ำไปว่าตกลงเนี่ยในงานต่างๆมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง ดังนั้นมันก็เชื่อมโยงมันก็เกี่ยวข้องกันแบบนี้แหละนะครับ แปลว่ามันนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนางานได้อย่างน้อยที่สุดที่ท่านจะต้องทำเลยก็คือการปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับอะไรฮะ ให้มันสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องทำและปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วที่จะต้องทำนะครับ อันที่สามคือมันใช้สูตรแค่นี้ มันใช้สูตรแค่พลังงานหารด้วย เอฟ ที อี หาค่า เอฟ ที อี ได้หาค่าพลังงานได้ก็ได้ข้อมูลอัตรากำลังมานะครับมันก็ simple นะครับมันไม่ได้แบบซับซ้อนมากมายนะนะครับ